แต่รัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยไม่รู้เหตุผลอะไรนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากลัวเสียฟอร์มหรือเปล่า ว่าด่าเขาไว้เยอะแต่ไปเอา นโยบายของเขามาทำ นะนั่นก็คือโครงการคนละครึ่ง นะ นโยบายโครงการคนละครึ่ง ล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่รัฐบาลของคุณอนุทินเนี่ยนะครับจะหยิบ โครงการนี้มาปัดฝุ่นและมาทำใหม่เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจของเราเนี่ยเราก็ไม่ต้องพูดหรอกคือมันแย่จริงๆนะมีรัฐบาลก็เหมือนไม่มีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ มีความเห็นจากปลัดกระทรวงการคลัง นะครับ ปลัดกระทรวงการคลังคือนายลวรณแสงสนิทเนี่ย ก็พูดถึงความเป็นไปได้ ความเป็นไปได้ในการที่จะนำโครงการคนละครึ่ง กลับมาใช้อีกครั้ง หลังรัฐบาลภูมิใจไทยมีแนวคิดฟื้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วน คุณลวรณบอกว่า กระทรวงการคลังเนี่ยมีความพร้อมทั้งในด้านระบบงบประมาณ และความเหมาะสมต่อสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันสามารถดำเนินการได้ทันทีหากมีนโยบายชัดเจน และบอกด้วยว่าระบบที่พัฒนามาแล้วในรอบก่อนยังสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องสร้างใหม่ประหยัดเวลาและทรัพยากรพร้อมรองรับการดำเนินการตั้งแต่เดือนตุลาคม ปีนี้เป็นต้นไปนะครับซึ่งก็จะตรงกับช่วงต้นปีงบประมาณสองห้าหกเก้านะครับคือต้นปีงบประมาณเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคม นะฮะใช้ได้เลย นะครับ ส่วนงบประมาณเนี่ยนะครับคุณลวรณปลัดกระทรวงการคลังบอกว่ามีเงินสำรองกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ที่สามารถนำมาใช้ตามวัตถุประสงค์ และหากต้องการขยายวง นะขยายวงเงินก็สามารถโยกจากงบกลางเพิ่มเติมได้ ซึ่งร้านค้าใหม่อาจต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมแต่ร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมและยังมีแอปเป๋าตังจะสามารถกลับมาใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ นะ อันนี้นะครับส่วนรายละเอียดสำคัญเช่นกลุ่มเป้าหมายสัดส่วนการร่วมจ่ายประเภทสินค้าวงเงินใช้จ่ายรายวันต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลขณะที่ผลการการกระตุ้น จี ดี พี เนี่ยจะขึ้นอยู่กับขนาดวงเงินและระยะเวลาของโครงการ คุณลวรณบอกว่าอย่ามองเพียงว่าคนละครึ่งจะดัน จี ดี พี ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะทั้งหมดขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใส่เงินเข้าไปเท่าไหร่ และกำหนดใช้สิทธิ์ได้วันเท่าไหร่แต่สรุปว่ากระทรวงการคลังเนี่ยพร้อม พร้อมทันทีเลยขอเพียงแค่รัฐบาลเป่านกหวีดปิด นะเงินมีระบบมี เห็นไหมครับนี่สิ่งที่ปลัดกระทรวงการคลังท่านออกมาพูดเนี่ย ถ้ารัฐบาลชุดที่แล้วเอาประชาชนเป็นตัวตั้ง เอาประเทศเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาความขายหน้าของตัวเองเป็นหลัก ป่านนี้เนี่ยนะครับ คือทำอะไรมันทำได้เลยไง หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าระบบไม่ต้องไปทำอะไรใหม่ไม่ต้องไปจ้างบริษัทมาออกแบบอะไรใหม่อยู่แล้วเป๋าตังเรามีอยู่แล้ว ความคุ้นเคยของชาวบ้านของแม่ค้ามีอยู่แล้ว ใช่ไหมครับก็ใส่เงินเข้าไปจะใส่ไปเท่าไหร่ล่ะจะใส่ไปอ่ะเขาบอกตอนนี้มีเงินอยู่ สองหมื่นห้าพัน ล้าน นะ ก็ใส่ไปเลย สองหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ย บวกกับเงินของประชาชนสมมุติว่าเอาแบบเดิมใช่ไหมครับห้าสิบ ห้าสิบคนละครึ่งคอนเซปต์เดิมสมัยลุงตู่ มันก็จะมีเงินอยู่ในระบบเนี่ย ห้าหมื่นล้านหมุนเวียนเข้าไปนะแล้วบางทีประชาชนก็ไม่ได้ซื้อ ของแค่ สองหมื่นห้าพัน ล้าน สมมุติจำกัดว่าวันละสามร้อยแปลว่าในความเป็นจริงเนี่ยประชาชนเนี่ยแหมเห็นของมันถูกไงคือของมันไม่ได้ถูกลงของมันราคาเท่าเดิมแต่ว่าจ่ายเงินตัวเองน้อยลงที่เหลือจัดรัฐจ่ายให้เนี่ย มันก็ใช้กันมือเติบเลยตอนนี้เงินก็สะพัดพ่อค้าแม่ค้าก็ขายของได้มากขึ้น อยู่ได้ มันก็หมุนเวียนกันไปเป็นลูกโซ่ถูกไหมครับเกษตรกรขายผักหญ้าปลาเนื้อไก่หมูก็ขายได้เพิ่มมากขึ้น นะมันก็เป็นวงจรมา มันไม่เหมือนกับไอ้เงินหมื่น เงินหมื่นใส่ไปวูบหนึ่งใส่คนแก่คนแก่ใช้พันหนึ่งเก็บเก้าพัน นะหลานขโมยเงินไปเล่นเกมอีกอะไรอีก อย่างเงี้ย ไอ้คนที่มีกำลังจับจ่ายใช้สอยออกตลาดทุกวันยังไม่ได้ อย่างพวกเราเนี่ยไม่ได้นะเออจนไม่พอแก่ไม่พอแบบเนี้ยไม่ได้ แต่คนละครึ่งเนี่ยมันกระจายหมดใช่ไหมอันเนี้ยมันมันไม่ต้องมาอะไรพิสูจน์อะไรกันอีกแล้วนะแต่กลายเป็นว่าเป็นโครงการที่คนถามถึงกันเยอะ แต่รัฐบาลเนี่ยไม่ตอบสนองกับเสียงเรียกร้องของประชาชนนะครับ และที่สำคัญคือ เอ่อ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มี คนในแวดวงธุรกิจ นะก็ออกมายอมรับแล้วว่าไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยมันดีมันมีประโยชน์จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อ เอส เอ็ม อี เห็นไหมครับคนก็ถามว่าเอ๊ะอยู่ต้องนานเนี่ย ทำไมสมัยลุงตู่ไอ้พวกเหล่านี้ไม่ออกมาพูดอะไรเลย นะมีงานวิจัยจากจุฬาบอกโอ้คนละครึ่งดีๆช่วย เอส เอ็ม อี อยู่ได้อย่างงู้นอย่างนี้แต่ตอนลุงตู่เป็นนายกเนี่ยทำไมคนเหล่านี้ไม่ออกมาช่วยพูดอ่ะ หรือกลัว กลัวกระแสอะไรกลัวโดนด่าหรืออะไรนะก็ในเมื่อมันเป็นความจริงอ่ะก็ต้องออกมาพูดกันสิครับ และเป็นยังไงวันนี้วันนี้เนี่ยได้รัฐบาลที่ประชาธิปไตยจ๋าเลยนะพรรคเพื่อไทยประชาธิปไตยอย่างงู้นอย่างนี้และเป็นยังไงครับเศรษฐกิจกำลังจะพังพินาศลงไป นะฮะ อืม คุณธนกรวังบุญคงชนะบอกผมเสนอคนละครึ่งท่านบอกโอเคคิดไว้แล้วเยี่ยม นะ หมายถึงใครหมายถึงคุณธนกรเสนอ เสนอเหรอ ท่านบอกโอเคท่านนี่คือใครอ่ะท่านคือคุณอนุทินเหรอ หรือยังไง นะฮะเออก็ไม่รู้โพสต์แค่นี้ไม่รู้จะสื่ออะไรนะครับแต่ว่าโอเคคุณธนกรนี่ว่าไม่ได้นะชื่อตอนนี้มาแรงนะนะมีติดโผเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมด้วย นะเออ นี่ไงคุณสุวัจน์บอกหมดไปกับแอปสารพัดไปเท่าไหร่ใช่เลย รัฐบาลตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐามารัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำแอปนู่นแอปนี่แอปนั่น นะคนก็บอกไปทำทำไมแล้วก็ผ่ายจ่ายผ่านเป๋าตังไปเลย คนทั้งประเทศจะมีเกือบทุกคนอยู่แล้วแอปเป๋าตังเนี่ย นะไม่เอาไม่ได้ฉันต้องประมูลใหม่ฉันต้องจัดทำแอปใหม่ นะคือเป๋าตังเนี่ยมันกลายเป็นแอปพลิเคชันทางการเงินแห่งชาติไปแล้ว นะเออมันก็เลย พูดง่ายๆว่า ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่แหละ นะเพราะรัฐบาลชุดใหม่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลทีมีแอปหนึ่งเนี่ยนะครับผ่านไปอีกยี่สิบปีเนี่ยนะ เออไอมือถือของเรามันคงมีไอหน่วยความจำไม่พอสำหรับ โหลดแอปอะนะฮะ เออ